ค่ะ ก็วันนี้ก็ตีเข้ามาลบสองนะคะ ก็จบมาวันนี้ก็ถือว่าพอใจในผลงานนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็อ่าอาจจะลูกเสิร์ฟลูก drive ไม่ค่อยดีในวันนี้นะคะ ก็แต่ก็พยายามเหมือนแก้ไข แล้วก็พอตีเข้าแฟร์เวย์ได้ก็แบบว่าทำสกอร์ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็มีหลุมไหนใช่ไหมคะ ที่คิดว่าทำสกอร์ได้ดีทำได้ดีใช่ไหมคิดว่าน่าจะเป็นหลุมหลุมหลุมสิบแล้วกันค่ะ
ทำได้ดี ใช่
ก็ถือว่าได้เบอร์ดี้ในพาร์ห้าโดยที่แบบว่าไม่ไม่ลำบากมากอะไรเงี้ยค่ะ วันแรกถือว่ายังไม่กดดันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เหมือนแบบพยายามแบบเล่นในเกมของตัวเองไปให้ได้ แล้วก็เหมือนแบบพยายามเหมือนแบบทำช็อตตัวเองให้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะพยายามแบบ keep สามวันสุดท้ายทำให้แบบได้ได้ดีขึ้นอีกให้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะหวันก็หลังจากนี้ก็ต้องไปซ้อมอ่าซ้อม drive แล้วก็ซ้อมตีเหล็กเข้ากรีนอีกนิดนึงอะค่ะเพื่อให้แบบได้ความมั่นใจกลับคืนมา แล้วก็พยายามจะทำสกอร์ให้ได้ดีมากขึ้นค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่เป็นวันแรกแล้วก็แบบแฟนๆกอล์ฟก็เข้ามาเชียร์กันอย่างหนาแน่นมากนะคะ แล้วก็ก็สนุกดีค่ะ ได้เห็นทุกคนแบบมาเชียร์แล้วก็มาส่งให้กำอ่ากำลังใจให้กันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ก็ขอบคุณแฟนๆกอล์ฟมากที่เข้ามาเชียร์ในอาทิตย์นี้ แล้วก็หวังว่าจะมีมากขึ้นในอีกสามวันที่เหลือนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ